ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่ออยู่ๆหัวยุ่งก็โดนไวรัสปริศนาเล่นงานแบบไม่ทันตั้งตัว คุณลุงจึงส่งปรสิตคุงเข้าไปกำจัดไวรัสในระบบของเจ้าหัวยุ่งผ่านเครื่องบังคับโมเดลหุ่นยนต์ แต่ไวรัสกลับมีเยอะกว่าที่คิด แถมยังตึงมือมากขึ้นเรื่อยๆ งานนี้ปรสิตคุงจะช่วยหัวยุ่งได้หรือไม่ และใครอยู่เบื้องหลังการปล่อยไวรัสใส่เจ้าหัวยุ่งกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วไปเอาใจช่วยปรสิตคุงพร้อมกันได้เลย
เฮ้ แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ไปซะแล้ว เฮ้ น้อยแน่ถึงจะพุ่งชนเหมือนกันก็จริง อย่า แค่นี้เบากว่าทำไมกระทิงอีกโว้ยอย่า แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ แบบนี้แน่ เย้ โอเคกำจัดไปทั้งหมดสามตัวแล้ว ตอนนี้เจ้าหัวอยู่เป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ย
ดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นะปรสิตคุง
เฮ้ แต่ไปได้ที่จัดการไปทั้งสามตัวแล้วนะคุณลุงแถมเราก็ไม่เห็นมีตัวไหนแล้วด้วย
งั้นแปลกแฮะเพราะว่าดูเหมือนเจ้าโทรจันที่ปรสิตคุงเจอนั้น จะเป็นเพียงแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นละ
อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์
และดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีแค่โทรจันด้วยนะตามหาต้นตอต่อไปนะปรสิตคุงระหว่างนี้ลุงก็จะช่วยอีกแรงเหมือนกัน
แปลกแฮะทั้งที่เราจัดการไปทั้งสามตัวแล้วนั้นเนี่ย หรือว่า จะไม่ได้มีแค่สามตัวนี้กันนะเนี่ย จะต้องรู้ให้ได้เลยว่าใครเป็นคนส่งไวรัสไปกับเจ้าหัวยุงนะ เอ๊ะแต่ก่อนอื่น คุณลุงบอกว่าแค่ที่ภารกิจจัดการไปเป็นแค่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เอ๊ะแล้วที่เหลือไปอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีสักตัวเลยนะ ฮะ นั่นใครนะ ผลสุ่มยิง อ่ะ แถมนั่นมัน ปลาหมึกไม่ใช่ละ แถมยัง มีหลายตัวอีกต่างหาก เฮ้ย น้อยแน่ อยู่สูงกันตั้งขนาดนั้น จะจัดการพวกมันดียังไงล่ะเนี่ย อ่ะ จริงด้วย เรามีโหมดนั้นอยู่นี่นะ จ้า ลุยเลย เสร็จฉันน่าจะไวรัสปลาหมึก เย้ เอาละนะ
แปลงร่างเป็นยานั่งดีทำไมไม่ยิงเราปรสิตคุง
ตัวนี้มันไม่มีปืน
เฮ้ยต้องหาเบาะแสให้ได้ว่าไวรัสนั้นคืออะไรกันแน่ ฮะ นี่มัน
อย่า อย่า โอเคเท่านี้น่าจะหมดแล้วเลยนะ
นี่ปรสิตคุง ลุงเจอต้นต่อไวรัสของเจ้าหัวยุ่งแล้วนะปรสิตคุง
เฮ้
ลุงจะให้ระบบนำทางไปให้นะ
เข้าใจแล้วครับคุณลุง ตรงไหนเนี่ยคุณลุงไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อยู่ข้างหน้านี่ละเพราะว่ามันมีการป้องกันตัวเองแน่นหนามาก เดี๋ยวลุงจะทำลายระบบป้องกันตัวของมันให้เอง
เอ๊ะ
ข้างล่างนี่แหละปรสิตคุงไวรัสตัวใหญ่เลยล่ะ
ไม่ว่าข้างล่างจะเป็นอะไรปรสิตไม่หวั่นอยู่แล้ว เอ๊ะ นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่านี่คือส่วนที่ติดไวรัสของเจ้าหัวยุงนะ อะ นะนั่นมัน เจ้าหัวกะโหลกไม่ใช่นะ
<laughs>
แกถูกอันตาคิวจัดการไปแล้วไม่ใช่แล้วเจ้าหัวกะโหลกมันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
เจ้าหัวกะโหลกตัวจริงนั่นน่ะถูกอันตราคิวจัดการไปแล้วล่ะแต่มันในตอนนี้น่ะมันได้เปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นรูปแบบข้อมูลของคอมพิวเตอร์แล้วยังไงล่ะ หรือพูดยังไงว่าเจ้านี่คือไวรัสที่ทำร้ายเจ้าหัวยุ่งนั่นเองจัดการมันได้เลยปรสิตคุง เอาโมเดลหุ่นยนต์เจาะระบบเข้ามากำจัดไวรัสอย่างนั้นเหรอเข้าใจคิดดีนี่เจ้าลุงของพวกหัวยุ่งข้าจะยอมปล่อยเจ้าหัวยุ่งไปก็ได้ ถ้าเกิดว่าพวกแกเอาชนะผีราสเกาตัวนี้ได้แล้วก่อนนะ